สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ลอยสิมากินกับน้ำตกเนื้อครับ
ใครเป็นคนทำน่าอร่อยมากเลย
เมียนี่ล่ะ ทำแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินโดนแล้ว
ไอ้ลอยไม่ได้กินโดนแล้วไอ้ลอยอยากเดี๋
อยากอยู่
ยวให้คุณแม่ทำ วันนี้ทำน้ำตกเนื้อนะคะพี่น้องค่ะ
เนื้อก็นิ่มนิ่มนะ
เนื้อก็นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มแซ่บบ่นุ่มนิ่มอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เอิ้นเพิ่นกินข้าวนำแน่มันอยากอายเพิ่นหลาย
เอามาเด้อนะพี่น้องมากินข้าวนำนะ อร่อยสิกินบดนะ
เพิ่นนะ
เนี่ยอร่อยมักกินนะ
อันนี้อีหยังเนี่ย
บอกแตงน้อย
บักแตงน้อย ไอ้ลอยมีบักแตงน้อยหรือบักแตงไง
ตามตัวของเนี่ยละ อร่อยบ่บ่ ผักก็
มากินข้าวกับไอ้ลอยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
แซ่บนะ ก็ดี
เอากิน คนอีสานคนอีสานพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้าว ข้าวเจ้าแล้วนะพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าก็ยังมาใส่มืออยู่
กับเจ้าตัวเป็นเหนียวอยู่ เหนียวดีอยู่น่ะ
คนเคยกินใส่มือพี่น้องเอ้ย
กินใส่มือแซ่บกว่าน่ะ
คน แต่แซ่บแท้น้ำลายไหล
น้ำไม่กันน่ะ
แซ่บบ่น้ำใหม่มักบ่
แซ่บอร่อยกิน
อยู่บ้าน
มักหลายหลายน่ะ
อยู่บ้านเฮากินน้ำ
อยู่บ้านกินหลายน่ะ
คนน่ะ
มักกินซุมื้อตัวเมียบอกว่าอยากกินหลายสิปวดหัวเขาน่ะ จักเป็นอีหยังน่ะ ปวดอีหลีติคือบ่เคยปวดน่ะ
จัง ปวดอยู่กินเยอะมันไม่ดีหน่อไม้น่ะ
มีแต่ผู้เฒ่ากินแบบนี้
คนน่ะ ผู้เฒ่าน่ะเบิดนั่นน่ะ คุณแม่กับผู้เฒ่านั่นน่ะ
วัยรุ่นบ่ได้กินอีหยังกินอย่างเดียวน่ะ
กินรสไม่รุ่นสัน คุณแม่เป็นคนที่รักสุขภาพอะไรที่ไหนคิดว่ามันไม่ดีก็จะไม่กินเยอะ มาได้พี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนื้อนะคะทำให้ไอ้หลอยเขาบอกว่าเขาอยากกินนะคะ